สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม วันนี้ผมมีตัวการ์ตูนอีกตัวหนึ่งเพื่อจะมานำเสนอ แล้วก็ให้ลองทำตามดูนะครับ นี่นะครับ เป็นไข่ที่ผมเตรียมไว้นะครับสำหรับกินกับยำถั่วพูแล้วก็ยำหัวปลีนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเอาออกไปให้ลูกค้า ลูกค้าส่วนมากจะไม่กินนะครับ บางคนก็บอกว่าสงสารมัน บางคนก็เอาใส่ถุงกลับบ้านนะครับ เพื่อจะไปให้ลูกเล่นหรือเอาไปฝึกทำนะครับ แต่ก็มีหลายคนแล้ว สามสี่คนแล้วที่อยู่ในร้าน ที่มาทานอาหารที่ร้านนะครับ แล้วก็เข้ามาในครัวให้ผมช่วยทำให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำลงคลิปเลยนะครับ ใครอยากฝึกทำก็ทำดูนะครับ อันดับแรกนะครับ การต้มไข่นะครับ อย่าไปคนไข่นะครับ วางลงนะครับ วางลงเพื่อให้ไข่เหลืองอยู่ด้านเดียวนะครับ ถ้าเราไปคนไข่นะครับ ไข่เหลืองจะกระจายเต็มไข่ขาวนะครับ มันจะทำยากนะครับ เอามาดูวิธีทำครับ ปอกไข่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เฉือนไข่แบบนี้ครับ นี่ แบบนี้ หลังจากนั้นผมก็จะมาทำหูกับหางนะครับ นี่ครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็จะมาผ่าด้านหลังครับ เอามีดกรีดลงไปเบาๆ แล้วก็ด้านหน้านะครับ นี่ นี่ แล้วก็จะใส่หางครับ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ตาเลย ใส่ตาก่อนนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูนะครับ นี่คือกระต่ายนะครับ ที่เราทำจากไข่นะครับ นี่ สวยๆ แล้วก็น่ารักนะครับ ถ้าใครเห็นว่ากระต่ายตัวนี้น่ารักนะครับ ช่วยแชร์ด้วยครับ ให้เพื่อนๆ ได้หัดทำนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ